นี่ฮะจากวันชัยการช่างวังไทรเจ้าเดิมนะฮะ เนี่ยส่งงาน นะครับคานยกมันนะฮะนี่ฮะสองกระบอกนี่ฮะ โครงสร้างแข็งแรง มาเป็นแบบรุ่นใหม่แล้วเนี่ยคันโยกแยกนะฮะ สาย เจ๋วๆไปเลยนะฮะ นี่ความสูงก็ชักเข้าชักออกได้นะฮะ เนี่ยรถมารอติดตั้งอยู่นะฮะ เนี่ย ทั้งจอห์นเดียร์ทั้ง คูโบต้านะข้างในก็คูโบต้า ข้างในนู้นก็มียันมานะฮะ นั้นอยู่ ในมองหาอยู่ก็ติดต่อได้เลยฮะวันชัยการช่างวังไทรครับผม ฮะ บริการทุกระดับประทับใจนะฮะ ขวัญใจเกษตรกรครับผมสวัสดีครับ ยกขึ้นยกลงเลยครับผม สองกระบอก ยกขึ้นยกลงนะครับ สองกระบอก มาลองติดนี่7 คันเลยเนี่ย ติดตั้งนะ นี่ก็ติดตั้งน้องไก่นะฮะ ก็ติดตั้งสองกระบอก เนี่ย ลุงก็มาดูผลงาน สูงมากนะเนี่ย 6 เมตรนะ